เฮ้ยผมจับได้เมื่อกี้น่าจะร้อยนะร้อยร้อยร้อยขึ้นนะ
โอ้โหโอ้โหอะไรครับ
เมื่อกี้ลงลงมาคุยหน่อยครับมาชิดขวาดีกว่ามาชิดขวาดีกว่าเมื่อกี้ขับมาชิดขวาครับอ่าไอ้
เอ้าหนีนะพี่หนีนะ
ต้องเอา ต้องเอามันนะ
หยุดครับหยุดครับหยุดหยุดครับนี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ
หยุดหน่อยครับหยุดหน่อยครับ
ชนชนทำลายทรัพย์สินนะหน่วย
หยุดหยุดหน่อยครับ หยุดครับ
ครับเฮีย
อะไรครับ
ตกแล้วครับตกแล้ว
ไปจะเอาด้วยคนใช่ไหมครับ
ยิงยิงยิงน้องผมทำไมอ่ะ
อ้าวก็น้องคุณขับรถมาชนนะครับ
ชิดขวานะครับชิดขวาหน่อยสามคนเลยครับอย่าหนีคดีครับ
ยิงน้องผมทำไมครับ
ข้อมูลคนดูชอบมันไหน หาคนถวายปัจจัย ถวายมีดให้มันสักเล่มไหมล่ะ
ใจเย็นพี่ใจเย็นปล่อยไปเดี๋ยวไอ้ผ้า ขอไปกัน
นั่นนะ อ่ะคนดูเดิมพันทางใครมันเดิมพันใคร เอ้ยหนุ่มเดิมพันฝั่งไหนไปอ่ะน้อง ฮัลโหลน้อง
ครับครับพี่ชาย
เดิมพันฝั่งไหนไป
ไม่ได้ไม่ได้ลงพี่ชาย
ใครชนะ
เหมือนจะเป็นฮิโรชินะครับพี่ชาย
โอ้โหมึงฮิโรชิตรงไหนมึงดูดีๆดิ เห็นแต่โจร
โจร เอาศพออกเลย
โจรโดนเอาศพออกนะพี่
โอ้โห
เนี่ยดูฝั่งขวาน่ะ
โจรโดนเอาศพออกเหรอ โอ้ ตาน้องดีจังเลย สีอาจจะไม่ค่ายเคืองหรือเปล่า เฮ้ยไอสายฟ้าว่ะ ไอสายฟ้าว่ะ
ผมว่าโจรชนะป่ะพี่
ปืนรอบนอกมันเยอะเกินเดี๋ยวเล่นปั้มตุ๊กแกกันอยู่ไอ้นั่นก็วิ่งอะไรอ่ะ ขึ้นรถ เฮ้ย โอ้โดนไอ้นี่โดนจกเลยว่ะโดนจกโดนจกห่วงเล่นห่วงอีโก้เรียบร้อยโดนอีเม โดนอีโม เก็บไปสองครับ โจรต้องมีตัวแก้ครับวิ่งมายิงช่วยเพื่อน มายิงเพื่อนแล้วครับ แต่ว่ายังกันได้อยู่ฮิโรชิโดนยิงกลับเข้ามาเอาอย่างนี้ออกเป็นสามหนึ่งครับไม่โดนอีโมอ่ะเพื่อนตายครับต้องเอาศพเพื่อนก่อนนะครับโจรโจรเห็นเพื่อนหรือเปล่าโจรมองไม่เห็นเพื่อนจะเล่นแต่ปิดตัวชุบเอาเอาไปแล้วครับชุบเรียบร้อยฮะ นี่ครับฮิโรชิเองนะครับที่เป็นคนเล่นอีโก้นะครับโอ้โดนอีโมนะครับ โอเคครับเรียบร้อยฮะ ยิงไว้ฮะให้เอาเพื่อนก่อนเลยครับ เรียบร้อยครับปืนโดนล้วงไปอีกหนึ่งครับทางด้านฮิโรชิ โอเคครับวิ่งมาเอาเพื่อนหรือเปล่าเรียบร้อยครับโจรฉกเพื่อนมาแล้วจะเอาเพื่อนกูไปไหนจะเอาเพื่อนกูไปไหนชุบเรียบร้อย ฮิโรชิจะบวกอย่างเดียวดูโดนเอาศพออกอุ้ยเกิดครับเรียบร้อยฮะฮิโรชิเกิดอีกแล้ว เอาโดนไม้โดนโดนไม้ลบ โอ้ยเอาศพไม่ออกไม่ได้ฮะฮิโรชิเขากลับมารีนะ อย่างนี้ยังไม่ดีนะฮะท่าไม่ดีแล้วครับ เอาฆ่าได้แต่เอาศพออกไม่ได้นะฮะโอ้แต่ทางด้านฮิโรชิวิ่งป่าราบเลยครับ โอ้ยไอ้เพื่อนเพื่อนกูศพกูศพกูอุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยฮิโรชิเอาศพออกสี่ห้าศพเลย
โอ้ย เยอะมาก
โจรน่าจะแพ้นะครับดูทรง
โอ้โหจากโจรได้เปรียบครับแต่โจรเอาศพออกไม่ได้ฮะ กัดตัดสินใจซ่อมรถเลยนะครับคันหลัง ฮิโรชิตาไม่ถึงนะครับ โอ้โหเอาออกไปหนึ่งศพ
ชิกินยาตันสองเซตนะ โจรไม่มีโจรมียาตันเซตเดียว
เรียบร้อยครับเหมือนจะเป็นฮิโรชิฮะทำได้ครับ โอ้ยวิ่งแล้วครับวิ่งไปเอาเพื่อนอย่างเงี้ยเป็นท่าไม่ดีครับต้องออกดีกว่าฮะเพราะว่าจะโดนอยู่แล้ว ต้องต้องออกว่ะต้องออกว่ะเน็ก ไม่ออกไม่ไหวว่ะ ไอ้ที่ต้องวิ่งถูกละ
โจรต้องกินยาตันสองเซตเหมือนฮิโรชิแล้วก็ต้องเอาศพออกเก่งกว่านี้ ถึงจะชนะนั่นน่ะ
เอาอันนี้ไม่เปลี่ยนเป็นมีดอ่ะ ยากละ แต่แม่งแข็งจัดเลยนะโจรอ่ะ โอ้ อันอันสามดูอยู่ ตาขอบสนิมเขาว่า เขาหาช่างซ่อมรถมานี่ดิ มานี่ เขาหาช่างซ่อมรถ
รถเลยคันนี้นะพี่
เออโอเค เห็นไหมล่ะช่างซ่อมรถ อ้าวสวัสดีครับมีอะไรให้ช่วยไหมครับ
พอดีว่ารถรถพังครับผม
เนี่ยผมซ่อมรถกับมันอยู่เนี่ย
ฮะ
รถพังครับผม
ไอ้เหี้ย
อ๋อรถรถพังเหรอครับ
อะไรของเขาเป็นเปีย
อ่าเป็นอะไรถึงพังอะครับ
รถมันพังเมื่อกี้ผมไปชนอะไรไม่รู้เมื่อกี้เฟรมเฟรมมันกระชากด้วยครับผมเมื่อกี้
อ๋อเฟรมกระชากเนาะ เออขอค้นตัวหน่อยได้ไหมครับมีของติดจดหมายไหม
อ๋อเอาเลยครับ
ขออนุญาตนะครับผม โอ้ไม่มีเนาะครับเนาะ
พี่ต๊อดเหรอครับ
อ๋อใช่ครับใช่
โอ้ยผม เอส ซี พี่เลยครับ
ครับอย่างนี้อ่ะสามจานแรกกับกล่องซ่อมมาไหม
อะไรนะครับผม
ข้าวสามจานแรกกับกล่องซ่อม
สักครู่นะครับอะไรครับพี่ต๊อด
ข้าวสามจานนะครับแลกกับกล่องซ่อม
อ๋อได้ครับพี่ต๊อด
โอ้ได้ครับได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมซ่อมให้จัดการให้เลยครับ กระเป๋าสามเจ็ดเจ็ดครับ สามเจ็ดเจ็ด เฮ้ยนี่คนดีคนดีขออนุญาตนะครับเดี๋ยวขึ้นให้ครับผมขอบคุณครับ
ให้แล้วครับพี่ต๊อด
โอเคครับผม เรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับ
ผมครับ คนอย่างนี้ดีเนาะ เอ้า คนอย่างนี้ดีเนาะ นั่นเองเนาะ
สวยพี่สวยหาข้าวในทางที่ถูกต้องเลย
ใช่ใช่เขาเราเขาเราช่วยเขา เราก็แบบเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อะถึงเราเป็นตำรวจแต่เราไม่ได้ดำไง ถูกไหมคนดูเรา
ไม่ได้ช่วยเรานะเราช่วยเขาให้เขากลับถึงที่
ใช่ใช่ใช่ไม่งั้นไม่มีใครมาช่วยเขาหรอก
ถูกต้องครับ
เขาก็แค่เลี้ยงข้าวเราอะเราซ่อมรถให้เขาเขาก็เลี้ยงเหมือนเขาเลี้ยงข้าวเราสองคนอะ
สวยพี่อย่างนั้นแหละ
แต่แต่
อะไรแล้วมันผิดกฎอะไร แจ้งอะไรครับ เป็นนึงนะ เออแจ้งทำไมเราไม่ได้เลือนใส่ใคร
เอาใกล้อุ้มมา
เออมันมันก็ไม่ได้เลือนนะมันกินอ่ะ เล่นแบบเดินกัน
คนมานั่งเพิ่มไหมพี่สองคน จะได้
สองพอสองสองพอ
สองสองอ่ะ
อืม ว่าไงนะเน็กว่าไงนะ
เอา
เน็กว่าไงเมื่อกี้
หมายถึงว่าเอาคนมานั่งเพิ่มไหมจะได้
ไม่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 เออเชื่อมั่นในตัวพี่อ่ะ
เอางี้เดี๋ยวผมเอาไปสองจานเดี๋ยวพี่เอาอีกสองนะโอเคไหม
เขาก็เล่นกับเรานะเนาะเขาไม่ได้ซีเรียสเออคนไหนซีเรียสผมก็ไม่เล่นเนี่ยว่าขั้นคำหนีเลย มันปล้นได้ป่าวะต้องบอกเขาห้ามปล้นปะ
อะไรนะพี่
ต้องบอกสั่งเขาห้ามปล้นไหมหรือไม่
ไม่ไม่พี่ไม่ยุ่งกันนะ ต้องรอเขาห่อเราค่อยไปยุ่งกับเขา
ดูเพลินนะสำหรับพี่ตำรวจ
เดี๋ยวเขาของขึ้นเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเขาด่าเรา
ใช่ใช่เหรอ แป๊บนึงนะครับ
ด่าแฟนผมให้หน่อยมันชื่อขวัญ
อีขวัญอีดอกทองอีกะหรี่ เฮ้ยเน็ก โหลครับโหลโหลอยู่ไหนครับอยู่ไหนครับ เมื่อกี้ขับความเร็วเท่าไหร่อะครับ
ปกติ เฮ้ยผมจับได้เมื่อกี้น่าจะร้อยนะร้อยร้อยร้อยขึ้นนะ
หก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 อะไรครับ
เมื่อกี้ลงลงมาคุยหน่อยครับมาชิดขวาดีกว่ามาชิดขวาดีกว่าเมื่อกี้ขับมาชิดขวาครับ
ครับชิดชิดครับชิดขวานะครับรถ
เดี๋ยวรถชนครับ อ่าไอสัตว์
เอ้าหนีนะพี่หนีนะ
ต้องเอา ต้องเอามันนะ
ตรงไปตรงไปตรงไป เลนซ้ายเลนซ้ายสวย ยิงนะต้องยิงนะอุ้ย หยุดครับหยุดครับหยุดหยุดครับนี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ
หยุดหน่อยครับหยุดหน่อยครับ
เอ้าเอาชนชนทำลายทรัพย์สินนะหน่วยงาน
หยุดหยุดหน่อยครับ หยุดครับ
บอกให้จอดเลนขวาครับเฮีย
เออ ครับเออคุณครับอย่าชวนครับรู้ได้วังครับ
หยุดครับบอกให้หยุดไงครับ
เออ
อะไรครับ
ครับตกแล้วครับตกแล้ว
ครับผมหรือเปล่าครับ
ไปจะเอาด้วยคนใช่ไหมครับ
เอาครับยิงยิงยิงน้องผมทำไมอ่ะ
อ้าวก็น้องคุณขับรถมาชนนะครับ
อ่าชิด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 ขวานะครับชิดขวาหน่อยสามคนเลยครับอย่าหนีคดีครับ
ยิงน้องผมทำไมครับ
โอ้อ้าวน้องคุณเขาเขามาชนรถตำรวจนะครับ
รถหนีใช่แล้วก็ขับหนีครับบอกให้จอดเลนซ้ายไม่จอดนะ
ใช่ครับใช่ใช่แล้วก็ขับหนี
อันนี้ผิดกฎนะ
ไอ้ผมยังไม่ได้ชนเลยครับ
เสียงมันหล่อจังวะ
น้องเองชนเขาเหรอน้อง
ยังไม่ได้ชนเลยครับพี่
โอ้โหฝากระโปรงปิวอะ ดูดิเนี่ย
โอ้พี่แต่กระจกหลังผมแตกนะ
อ้าวก็เราขับหนีไงพี่ก็ต้องยิงไง
ใช่มันก็ต้องยิงสกัดครับ
ตำรวจทำเกินหน้าที่เป้าเป้าครับ
ทำถูกแล้วครับหน้าที่นี้
ยิงเลยอ่ะ
เขาเขาชนผมนะครับ
อย่า
ผมผิดตรงไหนเนี่ยผมบอกให้เขาหยุด
แต่แต่โหตลอดูยิงนี่กระจกน้องผมปุ้นหมดอ่ะ
จริงครับไม่ครับผมแบบ
คือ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 ที่ยิงอะครับอ่าน้องคุณขี่รถหนีครับ
เออ ใช่ คือเขาชนแล้วเขาก็ขับหนีเลย
ไม่ผมผมจะมาหาซื้อของซ่อมครับ
อ๋อ แล้วเราจะผิดชอบยังไงครับเนี่ย
เอายี่พี่พี่ผมว่าข้าวสามจานดีกว่าพี่
ไม่ไม่เป็นไรอันนี้อันนี้ก็คือที่หลังฮะถ้าชนรถตำรวจนะให้จอดนะครับ
นี่ปล่อยผ่านก่อนนะครับปล่อยผ่านก่อน
อ่าได้ได้เห็นเห็นเนี่ยเป็นเด็กกันด้วย
เรื่องนี้
โอเคครับ
เคยของครับ
ครับครับ
โอเคไปแล้วป่ะตบแม่งเอา
ฮะ
เอาเอาเอา
อะไรนะครับ
จับเลยครับจับเลยจับเลยจับเลยผมโอ้
โอ้อะไรครับ
เมื่อกี้ใครพูดนะครับ
หัวหัวหัวฟ้าครับหัวฟ้าครับ
ไม่มีครับไม่มี
ฮัลโหลเมื่อกี้เราพูดว่าอะไรครับ
เขาจะตบหัวตำรวจนะครับ
อ๋อ
ไม่ได้พูดนะครับ
โอเคป่ะป่ะป่ะเลยเคส ฮัลโหลครับเมื่อกี้
เอาชูนิ้วกลาง
ยื่นอะไรฮะยื่นอะไรครับ
ไม่ครับเมื่อกี้พี่ชายให้ให้ผมครับ
เปล่าครับเปล่าเปล่า
อ๋อโอเคครับ ไปเลยครับไปเลยครับ มึงยิงแม่งดิสักอย่างหนึ่งอะ มึงจะบั๊มกูมาดิสัตว์
<laughs>
<laughs> มันไล่ไม่ทันหรอกแต่มันมาต่อยบ็อกซิ่งใส่
ห่อแล้วห่อแล้วเรา
เออห่อละ ตามแบบ
แลนแดงนะแลนแดงมีเคสเคสหนึ่ง
ได้ได้ได้ มึงลงไปเอามึงลงไปเอาเลยนะเชียร์
ได้ได้ได้พี่ได้
ไปดูตอนไปเล่นแดงทำงานดีกว่า เสียงมันแบบอันนี้เนาะ บ็อกซิ่งนะ เสียงมันคล้ายกันหรือว่าหรือว่ามันก๊อปกันมาวะคนดูแบบนี้
ที่เห็นตรงตู้แดงนะ
สไตล์แบบเนี้ย รับทุกเคสเลยดูดิอยู่ไหน
ไปแล้วมั้งเนี่ย
นี่อันนี้อยู่ไหน
อันนี้เดี๋ยวดูให้ อันนี้อยู่อยู่เขาเขื่อน เขาเขื่อน
อ๋อข้างหลังเลย อันนี้ปะ อุ๊ย
รถตำรวจมา
รับทุกเคสเลยนะ
ได้ได้เดี๋ยวมันกดอยู่อยู่
รับดิ
เคสเคสนี้อยู่เมืองบนเก็บเหมืองขุดเหมือง
อันนี้อ่ะ
อันนี้อยู่เมืองบนเหมือนกัน ดูมันอยู่เมืองบนหลายเคสเลย
เนี่ย
เมืองบนเหมือนกัน
เฮ้ย ก็ต้องมีหลุดนึงแหละ
อันนี้นี่อยู่เขาเขาเขื่อน
เอาขอเคลื่อนเนี่ย
หน้าหน้าบ้านอ่ะหน้าบ้านฮิโรชิเลยหน้าบ้านฮิโรชิตรงเขาเลย
คนดูว่าผมจะจับได้สักเคสไหม อ่ะรับต่อเลยรับต่อเลยเผื่อมีใกล้ๆ
รับอยู่อยู่ อยู่อยู่อยู่หน้าบ้านฮิโรชิ คือเส้นเนี้ยเส้นเนี้ยมีเส้นนี้น่าจะมี
มึงช่วยได้มากี่คันละ
ผมช่วยวันนี้เหรอ
ใช่
แปดศพ
นั่นมาสี่ อยู่ข้างบนนี่นะ
ขบวนขบวนใช่ นี่นี่นี่ หนึ่งยางแตกหนึ่งยางพี่
ยิงดิ
นะรถซุนนะรถจะพังนะเหมือนจะเลี้ยวเข้าบ้านนะทรงนี้
ด่าไอเคนนาดี้กิรติให้หน่อยค่ะ ติดแต่เกมติดแต่เพื่อนไม่สนใจเราเลยค่ะ
เฮ้ยแป๊บนึงนะห้าร้อยขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวด่าให้เลยเดี๋ยวด่าเป็นชุดเป็นกำให้เลย
แตกแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
เฮ้ยขอบคุณครับห้าร้อยยิงคนยิงคนยิงคน เฮ้ยขอบคุณครับห้าร้อยอุ้ยเดี๋ยวอ่านให้แป๊บนึงผมเอาเคสก่อน อุ้ยมีผู้หญิงโดมาเฮีย ลงไปเอาศพลงไปเอาศพลงไปเอาศพ เมื่อกี้เอาศพก่อน
ยิงยิงพี่ยิงยิง
ยิงให้ยิงให้ยิงให้
ญาติอุ้มนะครับ
อุ้มเลย ขึ้นมา
ออกขวาออกขวา ข้างนอกได้นะพี่ ไต่ขวา
ตายยังไงวะ
นี่กำแพงยาวๆอ่ะกำแพงยาวๆข้างหน้าเราอ่ะ
ตรงไหน
มีข้างหลังเนี่ยเนี่ยเออเนี่ยเนี่ยที่ก็เป็น
มันเป็นน้ำแป๊บนึงซ่อมแบบ
มีแค่ข้างบนอีกนะ มีแค่ข้างบนอีกนะพี่
ไม่มีระเบิด โอ้ยเมื่อกี้แม่งสุดแล้วไอ้เหี้ยเสียดายว่ะ เดี๋ยวเอานะ
เต็มเลย
เฮ้ยมึงก็ช่วยมึงยิงดิ
เออเนี่ยพี่ต้องตั้งหลักทางนี้แล้วเหินออก เอาใหม่เอาใหม่ใจเย็นพี่ สวยพี่สวย
ไม่เลยจริง
ไม่ได้
พี่ว่าวันนี้ลิเวอร์พูลจะชนะไหมคะ
เดี๋ยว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 พูดให้นะครับห้าร้อยนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ โอ้ยเดี๋ยว ลิเวอร์พูลเหรอชนะครับ ผมว่าชนะฟอร์มฟอร์มดีครับ ฟอร์มดีลิเวอร์ชนะ แต่ไม่รู้ชนะขาดหรือไม่ผมให้มากสุดก็ สองศูนย์อะเขาก็อุ่นใจแล้ว ไม่ไม่สองก็สามอะ แต่สองอะมีมีแน่ครับหนึ่งอะมีอยู่แล้ว แต่สองนั้นน่าจะมีครับ แล้วก็ฟูลแลมแจ็บจริง ไม่รู้กูบอกเขา